คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปิดโปรไฟล์ Facebook ป้องกันคนแอบส่องกันนะคะ อย่างแรกเข้ามาที่แอป Facebook ตอนนี้อยู่ที่หน้าหลักให้มาที่รูปโปรไฟล์ของเรา ในส่วนของหน้าโปรไฟล์ให้มาที่จุดสามจุด ให้เรามาเลือกที่ดูทางลัดความเป็นส่วนตัวค่ะ หน้านี้ให้เรามาเลือกที่เริ่มตรวจสอบความเป็นส่วนตัว หน้าการตรวจสอบให้เรามาเลือกที่คนที่สามารถเห็นสิ่งที่คุณแชร์ได้ค่ะ ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะคะ ในส่วนนี้ให้เรามาเลือกที่ดำเนินการต่อ ในส่วนนี้ก็จะเป็นข้อมูลโปรไฟล์ของเราต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอีเมลวันเกิด หรือว่าโทรศัพท์ ถ้าเราได้มีการตั้งค่าโทรศัพท์ไว้ ในส่วนนี้ก็ให้เรามาตั้งค่านะคะ ว่าเราต้องการที่จะให้ใครอะค่ะ เห็นข้อมูลโปรไฟล์ของเราในส่วนนี้ เช่นเมลค่ะ ซึ่งเป็นข้อมูลที่สำคัญ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าต้องการให้ใครเห็น ก็ให้เรามาเลือกในส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าต้องการให้เพื่อนเราเห็นก็มาเลือกในส่วนนี้ แต่ถ้าคิดว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญ ไม่ต้องการให้ใครเห็นก็มาเลือกที่เฉพาะฉันค่ะ ต่อมาก็จะเป็นพวกวันเดือนปีเกิดนะคะ ก็ให้เรามาเลือกตามความเป็นส่วนตัวได้เลยค่ะแล้วก็ในส่วนนี้ก็เช่นกันนะคะ เพื่อนและผู้ที่คุณกำลังติดตาม ใครบ้างที่สามารถเห็นรายชื่อ เพื่อนบนโปรไฟล์ของคุณได้ ก็ให้เรามาตั้งค่าเช่นกันนะคะ ว่าต้องการให้ใครเห็นมั่ง เพื่อน เพื่อนทุกคนยกเว้น เพื่อนที่เจาะจง หรือว่าเฉพาะฉัน ให้เราเลือกกลุ่มเป้าหมายได้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็เหมือนกันนะคะ ใครบ้างที่สามารถเห็นผู้คนเพจ และรายการที่คุณติดตามได้ ก็ให้เรามาเลือกตามความเป็นส่วนตัวเลยค่ะ เมื่อเราตั้งค่าหน้านี้เสร็จแล้ว ต่อมาให้เรามาเลือกที่ถัดไปค่ะ ในส่วนนี้ก็เช่นกันนะคะ ว่าเราต้องการที่จะตั้งค่าแบบไหน เช่นโพสต์ในอนาคต ก็ให้เรามาเลือกตั้งค่าในส่วนตรงนี้ค่ะ ย้อนออกไปนะคะ สตอรี่ก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาสุดเลยนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการจำกัดโพสต์ในอดีต ถ้าเราจำกัดโพสต์ในอดีต ส่วนนี้ค่ะก็จะมีแต่เพื่อนของเราที่เห็นโพสต์เท่านั้น ส่วนบุคคลอื่นที่ไม่ใช่เพื่อนก็จะไม่สามารถเห็นโพสต์ในอดีตของเรา ในส่วนนี้ให้เรามาเลือกที่จำกัดค่ะ ระบบก็จะถามเราอีกรอบก็ให้เรามาเลือกที่จำกัดค่ะ เขาก็จะขึ้นเป็นตัวสีจางๆให้เราแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาให้มาเลือกที่ถัดไป ในส่วนนี้ก็เป็นการบล็อกนะคะ ว่าเราต้องการที่จะบล็อกใครหรือเปล่า สามารถมาเพิ่มรายชื่อตรงนี้ค่ะ แล้วก็พิมพ์ชื่อ Facebook ของเขาได้เลยค่ะ ต่อมาก็ให้เรามาเลือกที่ถัดไปนะคะ ในส่วนนี้เราดำเนินการครบหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลโปรไฟล์โพสต์และสตอรี่แล้วก็การบล็อก ให้เรามาเลือกที่ตรวจสอบหัวข้ออื่นค่ะ มาถึงหน้านี้ให้เราย้อนออกไปนะคะ ย้อนออกไปที่หน้าโปรไฟล์เราเลยค่ะ ย้อนออกไปค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าถ้าคนอื่นมาส่องเฟซเราจะเป็นแบบไหน ก็ให้มาที่จุดสามจุด มาที่ดูในมุมมองของ เราจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าคนที่เข้ามาส่องเฟซของเราอะค่ะ เขาก็จะไม่เห็นข้อมูล หรือว่าโพสต์ต่างๆ ในส่วนที่เราตั้งค่าความเป็นส่วนตัวไว้อะค่ะ เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะปิดโปรไฟล์ Facebook ป้องกันคนแอบส่องได้แล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับ ไอ ที น่ารู้ต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ